เขาบอกว่ามันมีแอปหนึ่ง Tinder
คืออะไรอ่ะ เหมือน Tinder ไหมอ่ะ
อะไรวะ ไม่ใช่ ทีเนี้ย
โอ้ยทาโร่คนไลค์มึงอย่างเยอะเลยอ่ะเก้าสิบเก้าบวกแล้วเนี่ย
เราก็ลองโหลดมาอาทิตย์นึงแล้ว เอ๊ะก็ดีนะ มีคนแบบว่า เออแบบเผื่อหาเพื่อน ทำนู่นทำนี่แล้วก็เลย
ผู้ชายต้องเพศไหน
ผู้ชายผู้หญิง แอล จี บี ที คิว มาหมด นี่เพื่อนทำให้หาเพื่อนมาเต้น
นี่ เต้นบัลเล่ต์ออกมาเต้น เออออกมาเต้นเออแทน
เนี่ย เออแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าอีกสักอาทิตย์หนึ่ง สวรรค์อะ ต้องคุยกับสวรรค์นะ รู้สึกง่ายแบบเบสิกนี่ก็คือครั้งแรกเราก็มีความสวรรค์ละ สวัสดีครับ ก็ลองมาทำกิจกรรมอันหนึ่งดู ซึ่งถามคนใน Tinder ไปแล้ว ไม่มีใครสนใจจะทำกับกูเลย ไม่มีใครสนใจจะทำกับกูเลย <laughs> ซึ่งทำคนเดียวไม่ได้เพราะไม่มีความรู้ ก็เลยต้องเชิญอาจารย์หนึ่งคนครับ
สวัสดีค่ะ
ซึ่ง Tinder ก็ต้องขอบคุณ Tinder ด้วยก็คือเรามีเพื่อนเยอะมากเออที่ทักเข้ามาเป็นร้อยคน แต่ไม่มีใครสนใจเต้นบัลเล่ต์กับกูเลย ทุกคนจะต้องเห็นว่าวันนี้เราเต้นบัลเล่ต์ได้ แล้วทุกคนต้องอิจฉาแล้วก็อยากมาเล่นสตั๊บ
เข้าบา เราจะเริ่มยืนเท้าชิดก่อน
เนี่ยอาชิก่อน
อ่ะอันนี้ปกติคนเราเดินแบบนี้
อืม
บัลเล่ต์มีห้าเท้าเท้า
ครับ มีห้าเท้าเดี๋ยว
มีห้าเท้า
บัลเล่ต์มีห้าเท้า
position แรกคือเท้า first เปิดปลายเท้าออก ทีนี้ลองหมุนต้นขาออกให้เป็นตัว V
เกาหลี
ใช่ ทีนี้ตอนนี้ขางออยู่ ลองดึงสะดือขึ้น แล้วเดี๋ยวขา
โอ้ดึง ดึงพุงเลยนะ
ใช่ อ่า เปิดมือ
เออ
เวลาเปิดไม่โอเวอร์ไปข้างหลัง เวลาเปิดให้คิดว่าแบบเหมือนกอดตุ๊กตาตัวใหญ่ เริ่มท่าแรกคือการยืดเส้นบัลเล่ต์ก่อน ชื่อท่าว่า plié
อือฮึ
plié คือย่ออย่างเดียว เวลา plié plié คือต้องใช่ใช่ถูกต้อง
เหรอ
ทุกอย่างต้องตรงปล่อยจับแล้วก็เปิดซอยเท้าซอยเท้าซอยเท้าแต่ลองทำข้างนี้มือขึ้น
เนี่ย
up นิ้วก้อยลงเหยียบส้นเอาไป
อ่ะ
plié เปิดหัวเข่าและยืด ยาวยาวยาวมันจะสุดที่นิ้ว แล้วก็วางส้นลง
อืม
น้ำหนักมันจะมาอยู่ตรงกลาง เท้าที่สามเราจะใช้ในเพลงที่เพลงถัดไปอาชี้ขานี้ก่อนปึ๊บน้ำหนักต้องอยู่ขานี้ละอ่ะดึงส้นเหยียบเข้ามาปิดข้างหน้าขาตัวเอง
อืม
ให้ตะตุ่มชนกันปึ๊บ อันนี้คือขาหนึ่งส้นเท้าติด ขาสองขาสองคืออ่า ขาสามคือตะตุ่ม
อ๋อ
เริ่มใหม่
โอ้ยซื้อถุงเท้ามาผิดเหรอเธอ โอ้ย
มา เอาแต่ขาฟึบวางเก็บเออ
เยอะ วาง อุ้ย <laughs> ไงวะ
เนี่ย เอ
ไม่ได้รู้สึกง่ายแบบเบสิก
อ ไหลลง
หรออะไรลูก
ไหลลง มองหน้าตัวเองไว้นะ อ่ะ ค่อยๆขยับตัวไปด้านขวา หน้ายังมองตัวเองอยู่ พี่เผือกถ้าเกิดก้นโด่งมันจะหมุนไม่ได้ ตัวต้องตรง ตัวตรง อ่ะ ตัวตรง อ่ะเก็บพุงเก็บก้น
อืม
ท้อง squat ก่อนเดี๋ยวจะให้ฝึกน เออเฮ้ยอันนี้ดีขึ้น
รู้สึกง่ายแบบ basic ได้เหรอนี่ก็คือครั้งแรกแล้วมีความสวัสดิ์ละ
หนักขาไหน
ไม่ถนัดหาอะไรเลยท่าอะไรวะ
เก้าฉีกเก้า เออ
นี่ก็คือครั้งแรกเราก็มีความสวัสดิ์ละ
มาฉีกขาเลยดีกว่าจะได้ถอดเสื้อ
ครูครับ ฉีกขาคอเซ่ไงครับ คุณครู
เบาหนูสี่สิบ
อ่ะ
ค้างไว้
โอ้โอ้ย
วิธีวิธีไป
ติดพุงเดี๋ยวครับ
ไม่เป็นไร
อืม
ไว้ค่อยๆเปิด ให้ใส่มงกุฎแป๊บนึงมงกุฎห้ามตก
นี่เหรอ
อ่ะ
อุ้ยเราได้ส่งมงด้วยอ่ะ
มิส อันนี้เราฉีกขา อันนี้เรียกว่าด้านข้างนะ เอาเท่าที่ไหว
อุ้ยฉีกแล้วอ่ะ แอนยังไงล่ะ
ไงนะไงนะ
สาม อ๋อ อ่ะสิบวิสิบเก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่สามสองโอเคเก็บ นั่งนั่งลงไป ย่อย่อลงไป
อย่างนี้เหรอ
ดี
อันนี้คือการเต้นบัลเล่ต์ อัดไปสักชั่วโมงหนึ่งอะชั่วโมงหนึ่งเปียกขนาดนี้
อ่าถ้ามีเต็มสิบใช่ไหมให้
อาจจะ
ให้หนึ่ง
ให้ความตั้งใจสิบอ่ะความ
เออ
โอ้ย
ตั้งใจนะ
ความตั้งใจ
ใช่
พรสวรรค์นี่คำนี้เลยพรสวรรค์
ถ้าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเรียนครั้งแรกอ่ะ
อืม
อ่ะอ่ะให้ครึ่งหนึ่งก่อนอาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ flexible ยังแบบแขนกับขาตีกันงงขวางงซ้าย
เออ เกี่ยวไหม
มันเป็นการเริ่มต้นที่ดี อยากมาเรียนตอนเนี้ยอายุเท่าเนี้ยก็เริ่มได้
ขอบคุณมากแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวคราวหน้าเราจะดูว่าแก่ไปเล่าได้จะไปที่ไหนกันต่อครับต้องขอบคุณอาจารย์มากๆขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่
ครับแล้วก็ขอบคุณโรงเรียนด้วยโรง
ขอบคุณนะค
ะ
เรียนชื่อว่า
ะ
Cala Dance Studio ค่ะ
อ่าฝากคุณครูไปด้วยนะครับ
อยู่ที่เอ็มโพเรียมค่ะ
ได้ครับ
ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณครูมากเลยค่ะ
ขอบคุณโรงเรียนด้วยนะครับแล้วเจอกันครั้งหน้าก็ลองดูว่าเราจะไปทำอะไรแต่ก็เอ้ยยังขอบคุณ Tinder ด้วยนะครับที่ทำให้เรา เอ่อได้มีเพื่อนมาเยอะแยะเลยนะครับผมนะครับขอบคุณ Tinder นะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบาย
เย้
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีค
สวัสดีค่
ะ <laughs>
รับ
ะ